สวัสดีค่ะนอน
สวัสดี
ตอนนี้กำลังจะไป ทำอะไรกัน
ไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทย
ตอนนี้ผมนี่ทำไมของคุณวิไลมันเป็นอย่างนี้แล้วทำไมของมึงเป็นอย่างนี้อะคะ
ก็สวยไง
ผมหลุดหมดแล้ว
ก็สวยไม่ได้เหตุผล
ช่วยอธิบายที่วันนี้แต่งหน้าให้ฟังหน่อย
อย่าถ่ายใกล้หน้าอับปรีจันได
เฮ้ยมันไม่เห็นสิวด้วยจริงๆจริงจริง
จริงมา
ตา ได้ใส่วันเนี่ย
อ่ะ ตาตา present หน่อยสิ
ตาเนี่ยก็แบบส่งตรงช่างมาจากอิตาลีเลยอะค่ะ
อ๋อคือช่างทำให้
ใช่ดูขนตา อ๋อไม่ใช่เขาคือพี่ดาวนั่นเอง
ใครอ๋อพี่เรานั่นเองคือช่างอิตาลีของเรา แล้วแต่งหน้านี่ใครแต่งหน้าให้คะ
ก็พี่ดาวอีกนั่นแหละ
แล้วผมอะคะผมบาย
ซิสเวอร์ดาว
เป็นช่างจากที่ไหนคะ
ฮะ
เป็นช่างจากที่ไหนคะ
อันนี้มาจากฝรั่งเศสนะคะรอยข้ามแม่น้ำแควมาเลย
อ๋อ
เป็นที่อะไรวะ
<laughs>
ไม่ต้องถ่ายกูลงหน้าปาก
เออเมื่อกี้ถ้าถ่ายได้ตอนนะคะว่าว่าอย่างเงี้ย
กลัวหน้ามึงอะ เฮ้ยปางกูไม่ขายมึงเว้ย
อะไร
มึงเป็นเพื่อนกูกูไม่ขายมึงแน่นอน หน่อยก็เป็นเพื่อนกูแต่กูแค่รักมึงมากกว่าฟางเท่านั้นแหละ วันนี้ รู้สึกเหมือนกางเกงคุณคุณแล้ว
รู้สึกเหมือนตัวเดิมไหม
ถ้าเปลี่ยนจากเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อสีชมพูอ่ะ
มันคือเซตเดิมนั่นเอง
ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ไฮโซอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
อันนั้นมันแน่นอน
ข้าวปากได้ ปากกูเบี้ยวเลย ปากกูก็เบี้ยว
เออหนอนคุณมีอะไรจะสัมภาษณ์เมื่อวานคุณหนอนคิดยังไงคะกับการประกวดที่อาจารย์เอ็มให้ประกวดหัวเราะ
รู้สึกรับไม่ได้ค่ะแบบ แบบจำไม่ได้แบบจะให้คนเรียบร้อยให้โซอย่างจินนี่หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้
ลองหัวเราะอีกรอบ
หัวเราะไม่ได้จริงๆอ่ะ
<laughs> คุณหนอนคิดยังไงคะที่ส่งตัวเองเข้าประกวดโดยที่ไม่มีใครเสนอชื่อแม้แต่คนเดียว
แน่ใจเหรอว่าไม่มีใครเสนอชื่อ น่าเกลียดนะทุกคนตะโกนร้องเรียกฉันอย่างสวยงาม
สวยอ่ะ
แล้วคุณหนอนคิดยังไงคะที่พอโดนเสนอชื่อเพียงแค่หนึ่งวินาทีแล้วก็รีบวิ่งออกไปเลย
ก็รู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์ใหม่แต่ว่าไม่คิดว่าแบบจะโหดร้ายขนาดนั้น
ใครอ่ะ
ฮะอะไร
ใส่ใส่เพราะอะไร เปิด
ดูสิ
ใคร
กินเหรอวะ
ไอเด็กเป็ดหรือเปล่า
เอาลิปมาหน่อยดิปากเบี้ยว
เอาไอจินนี่ว่ะ
กูไม่กล้าเดินไปทางนั้น
จินแม่งโคตรเหมือนแมลงวันอะ
ฟังใช้อยู่
กูไม่ได้ด่ามึงนะ แล้วคุณหนอนวันนี้รำกี่เพลงอะไรบ้าง
รำจินตลีลาที่ได้ที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็รำ
นี่เลยนะคะกูคนแรกว่าแม่วันเลย
สุโขทัย แล้วก็ รำเอ้ยไม่ไม่รำแล้ว
อุ๊ยเฮียเบส
โอ้พี่เข้า
ถอดเสื้อด้วย ช่างมันเถอะกลับมาที่เราต่อ
ก็เต้นแล้วเอ้ยร้องเพลงเออนั่นแหละ
ฟังรอมึงคนเดียว
ค่ายอาสาครั้งนี้เป็นไงบ้างคะคุณหนอน
ก็ดีอะค่ะแต่น้ำไม่ไหวอะ
คุณหนอนคิดยังไงคะกับวันนี้ที่คุณชื่ออะไรวะไอ้ยีนอะ
กิติมา
พี่กุลกับคุณจิงเกอร์เบลเนี่ยได้ให้ให้คุณหนอนเนี่ยเป็นไอดอลประจำตัวที่เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจคำว่าไฮโซมาจาก
เลยจากคิดจะหลุด
คุณหนอนตอนแรกตอนแรกมันพูดว่าอะไรนะพี่กระหลุด
คิดก็หลุด
อ๋อคุณได้ยินเป็นพี่กุลกูเลยเรียกมันว่าพี่กุล
น่าเกลียดอะ
ที่แม่งโคตรลาวอ่ะคุณหนอนคิดยังไงคะ
ก็ดีนะคะรู้สึกภูมิใจที่มีคนคิดว่าเราเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสำหรับตัวคุณหนอนเนี้ยมีใครเป็นไอดอลคะ
ก็มีสองคนนะคะก็มีซุกี้กับ
สุ
โอพอล
สุกี้
ยุกี้
อ๋อขออีกรอบค่ะ
ซุกี้
ตาวิงมาก
กับโอพอลค่ะ
อีกรอบค่ะ
โอพอลค่ะ
ไปกันได้ยังคะคุณหนอน เออใช่แล้ววันนี้คุณหนอนทานข้าวไปยังอะคะ
ยังค่ะหิวมาก
กลัวพุงออกเลยช่วยหัวเราะแบบนางเอกให้ดูหน่อยได้ปะ
คุกกี้คุกกี้
หัวเราะแบบนางเอกอีกรอบค่ะ
ไม่เอาเสียดไปแล้ว
งอนนะ หายอีกรอบด้วยปะหายอีกแล้ว